สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพามาดูกับเครื่องหยอดเมล็ดค่ะ การทำงานนะคะ ตัวนี้ก็เราจะใส่เมล็ดลงไปในนี้ค่ะ นี่คือที่ใส่เมล็ดนะคะ เอ่อ ตัวนี้มันจะบังคับ จำนวนนะคะ เพราะว่ามันจะมีสายพานเป็นช่อง มองเห็นไหมเอ่ย เป็นช่องเมล็ดอย่างนี้นะคะ เนี่ยที่จะเป็นรูๆอย่างเงี้ยนะคะ ด้านในก็จะมีเหมือนกัน สายพาน ขนาดเมล็ดมันจะอยู่ราวๆหกถึงเจ็ดมิลนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวบังคับนะคะ เหมือนปาดออก ถ้าสมมติว่าเมล็ดมันเกินจำนวน ข้อดีของมันก็คือจะ กำหนดปริมาณเมล็ดได้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ที่ปรับระยะห่างนะคะ ระยะห่างแต่ละช่วงอะค่ะว่าให้ห่างเท่าไหร่ก็คือเราจะเลื่อนตรงนี้ เนี่ยค่ะ ปรับมาตามตรงนี้ที่เขียนไว้ ตัวนี้มันก็จะเลื่อนตามนะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแหวก พอมาตอนแรกตัวนี้ก็จะแหวกใช่ไหมคะ พอโรยตรงนี้ปุ๊บเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนกลบดินอีกทีนึง กลบดินให้คุมกับเมล็ดที่เราโรยลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะรอบตัวนะคะ ขนาดเล็กนะคะ ใช้งานง่าย เป็นแบบเข็นเอานะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ถามทางร้านเราเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปก็กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ